เวลาเรานอนไม่หลับเนี่ย อ่ามันมีหลายสาเหตุคือตัวตัวเราร้อนความร้อนพิษร้อนในตัวเราสูงนะคะนี่กรณีที่หนึ่งมันจะเวลาเรานอนเนี่ยเหงื่อมันจะออกเยอะแล้วก็จะร้อนวูบวาบนะคะตัวที่สองที่นอนไม่หลับคือเส้นเลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะเส้นเลือดไหลเวียนไม่ดีก็คือมีของเสียในเส้นเลือดเราเยอะเวลาเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ได้มันจะเกิดอาการมึนงงนะคะอ่อนเพลียตลอดเวลาแล้วเวลาเราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเหมือนจะง่วงนอนแต่เวลาเรามาหลับอ่ะมันหลับไม่ได้เนี่ยคือลักษณะของคนที่ที่หลับยากนะดังนั้นเนี่ยเวลาแก้ปัญหาก็คือเส้นเลือดของเราที่มันมีของเสียเนี่ยมันต้องทะลวงออกนะคะเปิดเส้นเลือดออกพอกินภู่หลานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมันจะมีสูตรยาบางตัวค่ะที่เป็นส่วนผสมนะคะในแพทย์แผนไทยก็คือยาฤทธิ์เมาเบื่อนะยาฤทธิ์เมาเบื่อ จะเป็นส่วนผสมเล็กๆของภู่หลานใส่เยอะไม่ได้นะคะยาฤทธิ์เมาเบื่อหาได้ทั่วไปอย่างเช่นพวกขันทองพยาบาทนะคะ กัญชากัญชงอะไรพวกนี้คือถ้าเรากินพวกนี้ค่ะถามว่ากินกัญชาแล้วทำให้นอนหลับไหมหลับแน่นอนค่ะหลับดีแต่ถ้าเราใช้ในปริมาณที่เยอะที่สูงไม่เข้าใจจริงๆอ่ะมันจะทำให้เกิดอาการหลอนนะคะหรือว่าประสาทมีปัญหาของภู่หลานเนี่ยมันจะเป็นสูตรแต่ใช้ยาเมาเบื่อแค่เล็กน้อยจะไม่ได้ใส่เยอะนะคะสูตรของภู่หลานนะคะเหมือนจะง่ายนะคะถ้าดูตามกล่องมีใบเตยใบบัวบกเจียวกุหลานภูคาวอันนี้คือสูตรมาตรฐานแต่วิธีการทำสตุประสาฆ่าพิษยาของแพทย์แผนไทยมันต้องใช้สมุนไพรอื่นในการเปลี่ยนสารอันนี้คือสูตรมันไม่เหมือนคนอื่นเนาะอันนี้คือแพทย์แผนไทยเท่านั้นที่จะเข้าใจวิธีการทำตรงนี้แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยอยากจะเจาะสูตรเอาแค่เนี้ยแล้วไปทำเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนภู่หลานนะคะอันนี้ต้องทำความเข้าใจบางคนเนี่ย มาดูแค่นี้เราไปทำไงมันจะเป็นยาฤทธิ์เย็นทั้งหมดนะคะมันต้องเปลี่ยนสารก่อนเนาะดังนั้นเนี่ยคนกินกินภู่หลานก็ มันเป็นการผสมผสานระหว่าง ฤทธิ์ฤทธิ์ยาทางแพทย์แผนไทยมันต้องเรียนมาจริงๆถึงจะทำสูตรออกมาได้ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็ไม่ได้นะใส่น้อยเกินไปมันก็ไม่เห็นผลแบบนี้ค่ะทำเป็นสูตรยาเนี่ยต้องมีสูตรที่เป็นลักษณะคุมพิษด้วยล้างพิษในตัวด้วยถ้าไม่มีคุมพิษหรือล้างพิษในตัวสูตรยานั้นไม่สมบูรณ์ก็จะตกค้างด้วยนะคะตามนี้โอเค